มาครับ Toyota Yaris นะครับใครที่ดูคลิปผมผ่านมาทั้งหมดนะครับเลิกดูครับมาดูคันนี้ครับนี่คือ Toyota Yaris ตัวท็อปฉลองครบรอบ 60 ปีตัวหายากเบาะด้านในบอกเลยว่าเป็น top secret แน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับหายากแล้วเรียบร้อยครับ 1.2 Sport Premium นะครับตัวฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับสเกิร์ตรอบคันแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับล้อแม็กของแท้ เคยเห็นแต่ปัดเงา two-tone ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่าแม็กดำล้วนนะครับเป็นรถปี 2022 ครับเลขไมล์ 30,000 เท่านั้นกับราคา 459,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยตัว Black Top หลังคาดำตัวนี้เลยนะครับใครไวกว่าได้ก่อนสำหรับคันนี้นะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อกับผมได้เหมือนกันส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีตัวหายากครับที่สุดเลยนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัว Black Top นะครับหรือ Black Roof นะด้านบนนะครับผมเรียกเหมือน Fortuner นะ Black Top นะครับตัวนี้ Black Roof นะหลังคาดำคือตัวท็อปนะครับตัว Yaris Hatchback 5 ประตูครับ 1.2 Sport Premium ครับปี 2022 นะครับโคตรสวยนี่คือรถเข้าใหม่นะครับ โอ้โหนะสเกิร์ตแต่งให้รอบคันแน่นอนนะลูกค้าคนเก่าติดตั้งท่อปลายท่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับคันนี้นะครับไมล์ 30,000 เท่านั้นครับกับราคานะครับ 459,000 ครับโอ้โหนะฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยครับตัวฉลองครบรอบ 60 ปีตัวนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยนะ นะครับตัวท็อปนะครับนี่ครับลูกค้าคนเก่าติดตั้งสเกิร์ตมาให้ นะครับ สวยไหม นะครับมันไม่ใช่แบบสเกิร์ตที่แบบว่าลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้นะผมขออภัยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสเกิร์ตของแท้ นะครับนะสเกิร์ตของแท้ นี่ครับนะสีสวย นะครับเป็นแท้เทียมนอกนะครับเป็นแท้เทียมนอกนะที่เขาติดตั้งมาให้นะครับนะก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ w w w S S Sport นะครับนะถือว่าสวยนะโอ้โหนะป้ายฉลองครบรอบ 60 ปีครับ เป็นป้ายแท้นะครับ โครเมียมอยู่ด้านใน นะครับเป็นป้ายนูนๆแบบนี้เลยนะไม่ใช่สติกเกอร์แบบ ไก่กาอาราเล่นะครับบอกเลยว่าสวยมาก นะครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าคมนะ 459,000 ยังไงก็คุ้มครับเลขไมล์ 30,000 เท่านั้นใครไวกว่าได้ก่อนครับสำหรับคันนี้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนแล้วก็ตัวเบาะผมให้ดูก่อน เดี๋ยวคนจะ หนีไปก่อนนะเบาะนะครับเป็นเบาะฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับนี่ครับเป็นตัวหายากแล้วเรียบร้อย two-tone แบบนี้ส่วนเบาะคนขับถอดไปทำความสะอาดอยู่นะครับกลัวจองไม่ทันกันรีบเอามาถ่ายนะครับ นี่เลยนะ โหนะออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังนะครับของแท้จากทางโตโยต้ามีให้แล้วเรียบร้อยกระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันคันนี้ถือว่าสวยนะ สเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้นะครับตัวล้อนะครับก็เป็นในส่วนของตัวล้อแม็กที่ทำมานะครับนะที่ทำมาแตกต่างจากที่เราเคยถ่ายมามันจะเป็นปัดเงา two-tone นะแต่ตัวนี้ก็เป็นล้อแบบสีแบบล้วนเลยนะสีเทาดำล้วนเลยนะครับมาพร้อมกับยางของดันลอปปี 2022 นะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆตัวนี้เป็นขอบ 15 นะครับตัวดิสหน้าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับการเก็บพวกท่อพวกโช้คอะไรต่างๆครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้ครับสติกเกอร์ติดมาให้นะเพื่อความสปอร์ตสวยงามก็ไม่ได้ติดแบบเลอะเทอะอะไรขนาดนั้นนะครับติดเพื่อความแบบสวยงามนิดนึง นะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมันเป็นของแท้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยกล้องถอยชัดๆหลังคาด้านบนพี่ดูก่อนโอ้โหโคตรเงาครับ นี่คือรถเกรด A ครับนะ 459,000 ครับไม่ต้องไปดูคันที่ผมถ่ายมาทั้งหมดไม่ต้องไปดูแล้วนะครับมาดูคันนี้เลย ด้านในกว้างขวางแน่นอนนะครับ นี่เลยนะตัวเบาะครับไม่ขาดไม่ยุบตัว นะครับพรมของแท้จากทางยาริสครับ มีมาให้ ขออนุญาตเปิดให้ดู นี่ครับ ถาดรองมีให้แล้วเรียบร้อยนะหัวน็อตครับ คมกริบ ส่วนมากมันจะเป็นสีขาวนะที่เราเห็นนะครับแต่ตัวนี้ตัดดำมานะครับเป็นตัวฉลองครบรอบ60 ปีนะ อันนี้คือไม่ได้ไปทำสีเพิ่มนะครับ ใครที่เป็นสาวกยาริสนะครับนี่คือท็อปที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปเทียบกับตัว X Urban นะครับไม่ต้องไปเทียบกับตัว X Urban นะ ตัวนี้เทียบไม่ได้ครับ ตัวนี้เหนือกว่านะครับเพราะเป็นตัวหายากนะครับ ตัวหนึ่งเลย นะด้านในสวยมากนะครับ push start แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์รถออกจากนอกเลนเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้พร้อมครบจบเลยพวงมาลัยสวยๆ นะครับขออนุญาต สตาร์ทรถให้ดู โอ้โหนะเสียงเครื่อง พี่ดูปลายท่อก่อนผมให้ดูปลายท่อก่อน นี่ครับโอ้โหนะไดมาครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงท่อกันไหม เสียงท่อไม่ได้ดังนะครับนะเสียงท่อไม่ได้ดังมากเอาไปใช้งานได้โอ้ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ลดเสียงเพลงก่อน เดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์ นะครับ นี่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้หน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 4.2 นิ้วนะกระจกตัดแสงออโต้นะครับเลขไมล์ 36,000 นะครับนะเลขไมล์ 36,000 เกียร์ออโต้สวยๆเลย นะครับคันนี้ผมอาจจะถ่ายโฉบๆนิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันยังไม่ 100% นะครับแต่จองกันเข้ามาได้ก่อนนะครับเป็นเจ้าของกันได้ก่อน นะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วเนาะเป็นเครื่องยนต์ VVT-IE นะครับก็ใครว่าเป็น3สูบไม่ใช่นะครับเครื่องยนต์ยาริสเป็น4สูบนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะเป็น4สูบทั้งหมดแล้วนะครับนะถ้าไม่ใช่ก่อนเปลี่ยนโฉมตั้งแต่ปี 2010 นะครับ ตัวนั้นจะเป็น3สูบอยู่แต่ตัวนี้4สูบให้แล้วเรียบร้อยขนาดเครื่อง 1.2 ลิตรนะครับ100ถ้าผมจำไม่ผิดไม่ใช่100นะครับ92 แรงม้านะครับนะอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตรครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ นี่ครับสวยมากหัวน็อตพี่โอ้โหนะทั้งบนและล่างครับ สวยมากนะคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ รถเกรด A สแตนเลสพี่สแตนเลสยังไงก็เป็นสแตนเลสครับสนิมไม่ขึ้นแน่นอน แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันหัวน็อตนี่คมกริบเลย แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับคันนี้คือตัวท็อปครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี